จะมีรถวิ่งผ่านชานชาลาท่านใดที่เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วย
พี่พี่ จานสามรถมา
โอ้ยยังยังไม่
ค่ะ
รถเปล่า
เห็นรถเลย
ชานชาลาที่สองจะมีรถเข้าเทียบยืนชิดติดขอบชานชาลาหลังเส้นเหลืองโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
รถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศเดวูนะฮะ ขบวนที่สี่สี่นะ จอดรับส่งผู้โดยสารแล้วนะ
โอ้จอดซะไกลเลย สี่ตู้นะครับวันนี้ได้สี่ตู้
โปรดทราบขบวนเที่ยวแรกในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
ปกติ ขบวนสี่สี่นะครับจะวิ่งกันอยู่ประมาณสามตู้สามคัน
รับส่งผู้โดยสาร เรองรับสถานีของสถานีชานชาลาที่สอง
อันนี้วิ่งมาสี่นะฮะ จัดพิเศษให้
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อให้ได้นำสิ่งของสัมภาระของท่านที่อยู่บนที่อยู่ใต้ม้านั่งลงมาให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ภายในชานชาลาที่สามจะมีรถวิ่งผ่านชานชาลาท่านใดที่เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วย
ขบวนสี่สี่ ยังจอดอยู่ชานชาลาสองนะส่วนชานชาลาสามนั้นมีรถเปล่าวิ่งผ่านเป็นรถฮิตาชิ
ชาลาที่สามจะมีรถวิ่งผ่านชานชาลาท่านใดที่เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สี่ทำรถเปล่านะครับรถเปล่า ขบวนพอเปล่า โอ้โหเหม็นผ้าเบรกมาก ขบวนสี่สี่ออกจาก บางซื่อครับ
ใช่ผ้าเบรกอะไรมา
ได้ผ้าผ้าเบรกไหม
เออ
เป็น
คนขโมงเลยอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้มันเหม็นอ่ะ
มันน่าจะบ้าเบรก
นั่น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 คนขโมงเลยนะพี่
ฮะ
ช่างบอลบอกว่ามันไม่ มีให้หน่อย เขาบอกว่ามันเป็นรูปปากไม่ให้สองอันนี้เขาคิดว่าเป็น นั่น
จอดดูแล้ว
เบรกอ่ะผ้าเบรก
ถ้าเบรกมันไม่คลายไง
ใช่ หรือเปล่าไม่ยาก บอกว่าจอดลงดูแล้วขืนวิ่งไป
ปืนวิ่งไปหน่อย คนลุกวิ่งไปอีก